สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เอ่อที่โรงแรมนะคะ ไม่มีอาหารเช้าให้นะคะ เราก็เลยไปซื้อมาม่าแล้วก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งมาทานเองนะคะ แล้วทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปไหนต่อเนาะ
สวนราชพฤกษ์ค่ะ
สวนราชพฤกษ์นะคะ นี่ค่ะกำแพงเมืองเชียงใหม่ค่ะ นี่ทุกคนอันนี้เราไปซื้อมาจากบ้านมงดอยปุยจำได้ไหมคะ นี่เห็นไหมคะเป็นไก่ค่ะนี่เราชอบไก่มากเลยเราก็เลยไปซื้อมานะคะห้าสิบบาทค่ะ เราไม่ได้มาสวนราชพฤกษ์นะคะ เรามาพระธาตุดอยคำนะคะ สรุปเมื่อกี้นะคะ เราก็นั่งรถสองแถวมานะคะ คนละยี่สิบบาทค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอารถขึ้นมานะ แต่ว่าเราก็ยังเห็นว่ามีคนเอารถขึ้นมาเลยนะคะ น่าจะแบบว่าที่จอดไม่พอแล้วอะไรอย่างนี้แหละนะคะ ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุดอยคำแล้วนะคะ อันนี้พระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้ค่ะ อันนี้ช้างปู่กำงาเขียวนะคะ ช้างปู่ต่ำงาตอกค่ะ อันนี้พระนางเจ้าจามเทวีค่ะจะตีละครั้งนะคะ อันนี้หลวงพ่อทันใจนะคะ เราก็มาขอพรถ้าสมหวังแล้วก็เอาดอกมะลิมาถวายนะคะ เดินมาตรงนี้ก็มีจุดถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ อันนี้พระพุทธรูปปางสายยานะคะ นี่ตรงนี้วิวสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆเมืองนะคะ อันนี้พระพุทธเบิกฟ้าประทานพรนะคะ บริเวณนี้ก็มีจุดถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ วิวข้างหลังก็สวยด้วยนะคะ แต่ว่าแดดอาจจะร้อนหน่อยนะคะ เราไม่ได้เอาหมวกลงมาด้วยนะคะ จริงๆมีหมวกนะคะ เพราะว่าอยู่ในกระเป๋านะคะ อันนี้พระพิฆเนศนะคะหลวงปู่ศรีนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะ
อ่าอธิษฐานแล้วแปะไล่ไปเลย
อันนี้พระธาตุดอยคำนะคะ ตอนนี้เราก็มาสวนราชพฤกษ์นะคะทุกคน ค่าเข้าผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กเจ็ดสิบบาทค่ะ ผู้สูงอายุเจ็ดสิบบาท นักเรียนนักศึกษาเจ็ดสิบบาท ค่าราชการเจ็ดสิบบาท ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟมาดูบริเวณสวนราชพฤกษ์นะคะ
นะครับอันนี้ ถัดมาด้านซ้ายมือด้านหน้านะครับเป็นอาคาร Amazing Mars Garden จำลองการใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคาร
ดาวอังคาร
ด้านซ้ายนะครับ
นี่ไงดาวอังคาร
ที่จอดอยู่ด้านนอกนี่จักรยานให้เช่านะไม่ใช่ยานอวกาศนะครับ
ฝั่งนี้เพราะว่าเขานั่งอยู่
เอาเหรอ อ๋อนี่ไงดาวอังคาร
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นจุดจอดจุดที่สองเรือนกล้วยไม้นะครับ
เรานั่งอยู่ข้างหลัง
จุดนี้เป็นจุดจอดไฮไลท์จุดแรกของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเรา ด้านในจะมีกล้วยไม้ สองร้อย สายพันธุ์ปรับอุณหภูมิไว้ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา ตอนนี้ด้านในมี
อันนี้เรานั่งข้างหลังรถเลยทุกคน
ด้านขวามือเนี่ยเป็นการสาธิตการตัดแต่งไม้ผลให้เป็นทรงประณีตไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไป
นี่เข้าซุ้มแล้วเข้าซุ้มแล้ว
ว้าว
วัตถุประสงค์หลักคือช่วยให้ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวและการดูแลรักษา
อันนี้สวยมาก
สวยอ่ะ
ช่วงที่เห็น
ถ้ามีดอกไม้อย่างนี้ยิ่งสวยเลยเนาะ
ที่เห็นอยู่ด้านขวามือเนี่ยอันนี้เป็นผลไม้หายากทั้งหมดเลย
ซุ้มยาวเลยอ่ะ
มันคือมะม่วงเนี่ย ผมขับวนมาสามวันแล้วหาไม่เจอสักผลเจอแต่ต้นกับใบ
ยังยังไม่ถึงเวลา
อ่าจริงๆแล้วมันยังไม่ถึงเวลาออกผลนะครับเห็นต้นเตี้ยๆแบบนี้ออกผลทุกต้นและทุกกิ่งนะครับบางต้นอายุสิบกว่าปีแล้ว
เขาดัดเอาเนี่ยเห็นไหม
ถัดมาด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นสวนจากประเทศเกาหลีใต้กำแพงแห่งความหวังและความปรารถนาบริเวณนี้จอดนานไม่ได้นะครับคิดถึงบ้านนะครับ ผมเกิดที่เมืองสันปะตองติดกับกรุงโซลประมาณสองกิโลก็เลยเป็นคนเกาหลีโดยสำเนียง ประโยคนี้ผู้จัดการบังคับให้พูดนะถามว่าอายไหมอายมากนะครับ ถัดมาขวามือไอ้ตัวเหลืองๆอันนี้ผึ้งนะครับผึ้ง วันก่อนน้องๆอนุบาลโรงเรียนหนึ่งผ่านจุดนี้มองไม่เห็นปีกเขาว่าเป็นปลวกทั้งโรงเรียนเลย ตอนเย็นๆมามีน้องผู้ชายคนหนึ่งมาโหนหนวดผึ้งตรงนี้งอไปแล้วนะครับ
อ๋อพึ่ง
ปีนี้น่าจะเป็นปีชงของผึ้ง
มีเต่าทอง
ถัดมาด้านซ้ายมือเป็นจุดจอดจุดที่สาม Bug World โลกแมลง ด้านในก็จะมีทั้งแมลงปีกอ่อนปีกแข็งกลางวันกลางคืนแมลงที่เป็นมิตรและเป็นศัตรูกับพืช แต่ตอนนี้ที่เห็นเยอะที่สุดด้านในน่าจะเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อของเราตัวใหญ่มากเลยครับต้องใช้เชือกมัดไว้เดี๋ยวมันจะบินหนี
<laughs> ผีเสื้อบินหนี
บริเวณด้านหน้านี้มีชาวชาวต่างชาติด้วยเหรอ The Royal Park ราชพฤกษ์ has all area one hundred eighty-eight acres and there are three exhibition zone and eight station tram stop. You can get on or off every station tram stop.
ประตูประตูสวยเนี่ยลูก
Another bus is come back to pick ไปถึงสปริงเกอร์ด้านขวามือนี้ด้วยนะครับ มาจากราชวงศ์ถังแท้ๆเลย เมื่อเช้าเห็นคนสวนต่อมาจากถังสองร้อยลิตรนะครับ ถัดมาด้านขวามือสวนจากประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ดินแดนแห่งกังหันลมแล้วก็รองเท้าเกือกไม้
วัวแน่นอน
ด้านขวามือจะมีวัวตัวหนึ่งกินหญ้ามาสามเดือนแล้วยังไม่อิ่มเลยเป็นที่มาของคำว่างูหัวไม่ขึ้นนะครับ และจุดนี้เป็นจุดจอดจุดที่ห้าในหอคำหลวงครับ
เขาก็จะจอดจุดนะคะ มีแปดจุดนะคะ บางจุดถ้าเราไม่อยากลงก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะลงจุดนี้นะคะ ตรงนี้สวยนะคะทุกคน แล้วถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆวัดเลยอะเนาะ ไปดูข้างในกันนะคะ เขาไม่ส่งเสียงดังนะ มา ดูกันเลย โอ้สวยมาก นี่ สวัสดีค่ะ สวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ ข้างในกว้างมากเลยนะนี่ เดี๋ยวเราไปเดินบนสะพานนี้กันทุกคน ทุกคนตรงเนี้ยคือชิลมากๆเลยนะคะ ตรงเนี้ยคือแบบว่านอนได้เลยนะคะ หลับได้เลย มีเพลงเบาๆ แล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งด้วยลองฟังดีๆค่ะ ได้ยินเสียงนกด้วยได้ใช่ไหมคะ คือรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ รู้สึกชิลมากนี่ ลมเย็นสบายด้วยนะคะ แต่แดดอาจจะร้อนหน่อยนะคะ ตอนนี้ทุกคนเรารู้สึกอยากเดินเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่า มันนั่งเยอะแล้วอะนั่งบนรถอะ เลยอยากเดินเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเราไปชวนแม่เราก่อนนะคะ ให้มาเดินตรงนี้เพราะแม่เรายังอยู่ในวัดอยู่เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรนะคะ เราก็ไม่ได้ยินที่เขาพูดเนาะเมื่อกี้ตอนที่เขาบอกเรา
อันนี้ก็คือต้นบรมโพธิสมภารนะคะ ซึ่งเราสร้างขึ้นนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ทรงเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดนะคะ ครบ หกสิบ ปีค่ะ แล้วก็มีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาด้วยค่ะ แต่ละใบของใบโพธิ์นะคะ จะมีการสลักอักษรนูนต่ำนะคะ เป็นภาษาบาลี เป็นเอ่อการครองราชย์โดยใช้ทศพิธราชธรรมค่ะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงใช้ดูแลประชาชนชาวไทยค่ะ ใบโพธิ์ทั้งหมดนะคะ จะมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ใบนะคะ เป็นจำนวนวันที่พระองค์ทรงครองราชย์ค่ะ ใบโพธิ์ก็จะมีอยู่ เก้า พุ่มนะคะ ซึ่งครุฑที่แบกนะคะ เราเชื่อกันว่าครุฑนี้นะคะ เป็นเทพเจ้าที่เอ่อไว้แบกแผ่นดินนะคะ ของประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
ที่นี่มีประวัติความเป็นมาของรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ อยู่ในคลิปแล้วนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตั้งชื่อที่นี่ว่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะ
ส่วนขวามือเนี่ยครับอันนี้เป็นต้นทองอุไรไม้มงคลนะครับหนึ่งในเก้าชนิด ที่คนส่วนใหญ่จะนิยมนำไปปลูกตามรั้วบ้าน เชื่อกันว่าจะทำให้เงินทองเนี่ยไหลมาเทมาตามชื่อเลยนะครับทองอุไร ผมรู้แบบนี้ไปปลูกที่บ้านสองร้อยกว่าต้นเลยนะครับ ตอนนี้เงินทองก็ไหลออกหมดเรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้วเช่นกันเลย จ่ายค่าน้ำเอ่อค่ารดน้ำต้นไม้ทุกวันเลยนะครับสองร้อยกว่าต้นน้ำประปาไปหมดแล้วนะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยเป็นจุดชมทัศนียภาพบริเวณด้านข้างของหอคำด้านนี้ของหอคำหลวงเนี่ยเคยถูกเลือกใช้เป็นหนึ่งในฉากของละครเรื่องเพลิงพระนาง ซึ่งจากมุมนี้ถ้านักท่องเที่ยวเล็งกล้องถ่ายรูปดีๆนะครับจะได้รูปหอคำหลวงมุมที่สวยที่สุดกลับบ้าน แต่ถ้าเล็งไม่ดีติดต้นตาลทุกรูปเลยนะครับ confirm เชื่อผมเถอะนะครับผมลองทุกมุมแล้ว เมื่อก่อนมีการให้นักท่องเที่ยวลงถ่ายรูปจุดนี้ด้วยเนี่ยปรากฏว่าหลังๆมานักท่องเที่ยวพากันลื่นไปกองกันด้านล่างหมดเลย ขึ้นเองก็ไม่ได้นะขึ้นเองได้ครึ่งเดียวแล้วก็ไหลลงไปกลับ ก็ต้องวนรถกลับไปอีกรับอีกรอบหนึ่งนะครับ ถัดมาด้านขวามือเนี่ยอันนี้เป็นลานเวทีวัฒนธรรมเปิดให้เช่าพื้นที่ในการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงเนี่ยงานสัมมนางานแต่งงานงานรับปริญญา มีบริการรถไฟฟ้ารับส่งแขกที่มาร่วมงาน จากจุดจอดรถด้านนอกมายังจุดจัดงานด้านใน ทั้งไปและก็กลับฟรีนะครับ เพราะว่าระบุกับค่าเช่าไปแล้วนั่นเอง ถัดมานะครับด้านซ้ายมืออันนี้เป็นจุดจอดจุดที่หกนะครับเรือนร่มไม้ครับ บริเวณด้านในก็จะมีพันไม้ใบกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศสามารถปลูกได้ในที่ร่มหรือในตัวอาคารในนี้ไม่มีแอร์นะครับ บริเวณด้านนอกจะมีเจ้าหน้าที่ของเรายืนให้บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวด้วยสองคน เขาจะขี้อายเดี๋ยวเขาจะยืนแอบหลังซุ้มสีแดงด้านซ้ายมือ ปฏิบัติหน้าที่จุดนี้มาสองปีครึ่งตากแดดตากฝนจนเขียวอือหมดแล้ว บริเวณจุดจอดที่หกนะครับยังมีทางเดินต่างระดับที่เชื่อมไปยังจุดจอดที่เจ็ด นักท่องเที่ยวสามารถเดินไปยังจุดจอดถัดไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอรถสิบห้านาที บนทางเดินต่างระดับตรงนี้นะครับ ระหว่างการเดินไปยังจุดจอดถัดไปยังสามารถแวะชมทัศนียภาพมุมสูงของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้แบบสามร้อยหกสิบองศาบนสกายวอล์กตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่ามีท่านใดนะครับสนใจอยากลงเดินสกายวอล์กเวลานี้ไหมครับ
สกายวอล์กอยู่ตรงไหน
ถามว่าร้อนไหมตอบได้เลยว่าไม่นะครับ ไม่เกรียมนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะครับแต่ผมว่าร้อนกว่าที่คิดด้วย ลองสังเกตดูด้านบนหลังคาของเรานะครับอันนี้เป็นหลังคาโปร่งแสงโปร่งใสและไม่มีอะไรบดบังเลย อีกนิดเดียวจะกลายเป็นหลังคาบลูทูธทันที บริเวณริมถนนสองข้างทางอันนี้คือต้นกัลปพฤกษ์นะครับ เป็นพันไม้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นซากุระแห่งเมืองไทยจะออกดอกช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับช่วงที่ออกดอกเต็มที่ถนนเส้นนี้จะเป็นเหมือนกับการขับรถลอดอุโมงค์ดอกไม้สีชมพูเลย กัลปพฤกษ์กับพญาเสือโคร่งคนละสายพันธุ์กันนะครับแต่ได้รับฉายาเหมือนกัน และถัดมานะครับด้านซ้ายมือเป็นจุดจอดที่เจ็ดโดมกุหลาบครับ ด้านในก็จะมีกุหลาบรวมไว้กว่าร้อยสายพันธุ์ ถูกพัฒนาสายพันธุ์ส่วนใหญ่มาจากโครงการหลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังออกดอกไม่ครบทุกสายพันธุ์นะครับ เพราะอาจจะมีบางสายพันธุ์ที่ยังอยู่ในช่วงของการตัดแต่ง พันไม้สายพันธุ์ไหนที่ยังไม่ออกดอกเราก็จะบอกว่าตัดแต่งหมดเลย ทั้งนี้เพื่อความอยู่รอดของเราเองนะครับ ด้านในก็จะมีกุหลาบบางสายพันธุ์ที่สามารถออกดอกได้มากกว่าสองสีในดอกเดียวด้วยนะครับอย่างเช่นด้านซ้ายมือ ก็อาจจะมีให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับด้านซ้าย ด้านในยังมีกุหลาบบางสายพันธุ์ที่กลิ่นจะออกไปทางเลมอนนะครับกับช็อกโกแลต แล้วก็ยังมีกุหลาบที่มีกลิ่นที่หอมโดดเด่นกว่าสายพันธุ์อื่นนะก็จะเป็นกุหลาบสายพันธุ์บิชอฟอยู่สองฝั่งข้างทางตรงนี้นะครับบิชอฟ ก็นิยมนำมาไปทำเป็นชากุหลาบนะครับเนื่องจากว่ากลิ่นที่หอมโดดเด่นของมันนั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับบริเวณทางด้านขวามือ อันนี้เป็นสวนดอกบัวนะครับสวนดอกบัว ราชินีแห่งไม้น้ำนะครับด้านในก็จะมีทั้งบัวผันบัวผาดบัวผืนบัวหลวงบัวสายบัวฝรั่งบัวกระด้ง ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะเพราะยังอยู่ในช่วงตัดแต่งนะครับ เอาเป็นว่าทุกอย่างที่เรียกกันว่าบัวรวมตัวกันอยู่ด้านขวามือหมดเลย ขณะคนสวยของเราชื่อบัวคำเลยนะครับ แฟนบัวคำชื่อบัวคลี่ในวันนี้ไม่มาลาป่วย ถัดมาด้านซ้ายมือเนี่ยครับเป็น ลานร่มบุปผาอันนี้เป็น blue salvia หรือว่า salvia blue อันนี้ไม่ใช่ลาเวนเดอร์นะครับหลายท่านนี่เข้าใจผิด
อุ้ยสวยมาก
ก็จะคล้ายๆกัน ออยู่พอสมควรนะครับ บางท่านก็เข้าใจว่าเป็น forget me not คล้ายๆกับ forget me not เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ออกดอกหรือว่าดอกเขายังสีไม่เข้ม ผมว่ามันจะเหมือนกับโหระพาบ้านเราชัดๆเลย ใช่ใช่ครับผมเคยเข้าใจผิดนะครับเคยจะเด็ดไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะครับดีที่คนสวนเขาทักไว้ทันเนอะ
ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนตอนนี้ก็จบการเดินทางแล้วนะคะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ผมบรรยายถึงไหนนะครับ
บริเวณนี้เราก็ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยนะคะ มีดอกไม้หลายพันหลายสีเลยนะคะ นี่ดอกก็แบบว่าสวยมากเลยอะทุกคน
เหมือนดอกกระดาษอ่ะเขาเรียกใช่เปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> นี่ไง คือมองไปดอกไม้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ในสวนราชพฤกษ์ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันทุกคน ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ร้านอาหารคือร้านชาชาชาบูค่ะ นี่มาดูกันว่าจะทานอะไร นี่เราตักเอาได้เลยนะคะ มีหลายอย่างเลย มีไอติมด้วยค่ะทุกคน วิสีม่วงรสอะไร โอเค ตรงนี้เป็นผักนะ ไม่อั้นเลยนะ แม่เราชอบผักจัดเต็มเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นพวก เอ่อ เนื้อ ใช่ไหมมีกุ้งอะไรด้วย ผลไม้นะคะ อุ้ยอันนี้สาหร่าย อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
ถั่วดำ
อันนี้ทำน้ำแข็งใส แล้วก็มีเก๊กฮวยน้ำเปล่า แล้วก็ตรงนี้เป๊ปซี่ ลิปตัน อันนี้น้ำเย็นตาโฟ อันนี้น้ำใสค่ะ อร่อยไหมมาม่า และอันนี้น้ำเย็นตาโฟกับอันนี้น้ำดำค่ะ
ยังไม่มีเนื้อหมูอะไรเลย
ผักเหรอ
นี่ไง
อาหารเหนือนี่หมดทุกเมนู โอ้โหคนภาคกลางมาต้องกิน
โอ้โห ต่อไป โอเค มาทานกันเลยทุกคน
มีหลงอยู่ชิ้น
เอาล่ะ นี่ไอติม
เริ่มมีเวลาให้เข้าเนี่ย ไปแวะที่อื่น
ตอนนี้เราเดินทางกันมาวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะคะ
วรวรวิหาร
วรวิหารค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้วนะคะ เป็นประจำปีเกิดปีชวดนะคะ วัดนี้
ตรงนี้วัดพระธาตุศรีจอมทองนะคะ เป็นพระประจำปีเกิดปีชวด
ใช่ค่ะ
เขากำลังบูรณะอยู่นะคะ ตรงนี้ ก็เลยจำลองมาไหว้ด้านนี้ก่อนค่ะ
อันนี้มนัสการพระบรมธาตุเจ้าจอมทองนะคะ อะไรเนี่ยเห็นโน้ต เห็นโน้ตถ่ายอะไร ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกวชิรธาแล้วนะคะทุกคน มาถึงข้างบนแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม ไอ้น้ำมันคือแบบลอยเลยอะทุกคน พอเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปโรงแรมกันนะคะ ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ทุกคนเรากำลังมาเข้าห้องน้ำแล้วเราก็เจอแมวอะทุกคนแมว แมว นี่ น่ารักอะ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมบ้านสวนอาริยะแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วนะคะ มาดูกันเลยนี่ ตรงนี้จะเป็นเตียงนะคะ และก็มีโซฟานะคะ มีพัดลมแล้วก็แอร์ด้วยนะคะ มีแอร์ มีทีวีอ่ามีการต้มน้ำด้วยทุกคน นะคะ โอเคมาดูอันนี้ อันนี้ห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย อันนี้มีออกไปแบบว่าชมวิวข้างนอกด้วยอะ ฮัลโหล นี่นะคะ มาล้างจานอะไร <laughs> ล้างมือตรงนี้ คือข้างนอกชมวิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้
พาเอสมานอนกับ
ต่อไปมาดูตรงนี้กันดีกว่า
เฮียโน้ต
อ๋อ นี่ห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มี มีแบบปรับให้ร้อนหนาวอุ่น ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมสวนไร่องุ่นกันนะเนี่ยทุกคนเห็นองุ่นไหมคะ มีหลายพวงเลยนะ นี่องุ่นนะ
ห้ามเด็ดจากต้น
เขาไม่ให้เด็ด
เขามีแพ็คให้พวงละโลละร้อยเนี่ย
นี่ เยอะมากอะ
รสชาติเป็นไงต้องชิมก่อน
เขาไม่ได้มีแค่แบบบ้านนะคะ เขามีแบบเต็นท์ด้วยนะคะ นี่แบบเต็นท์ นะ นี่เขาก็มีแบบกระโจมด้วยนะคะ คนรู้ไหมคะว่านี่คือดอกอะไรอ่ะทุกคน ถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ เราก็ไม่รู้นะว่าดอกอะไรอ่ะ มันคือผลอะไร นี่ตอนนี้ทุกคนเราขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ วิวคือแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะนี่ นี่เขาเขียนป้ายไว้เลยนะคะ ว่าที่นี่จะศูนย์องศานะคะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะศูนย์องศาจริงๆหรือเปล่านี่ ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะยิ่งสวยเลยนะคะนี่
มีไฟอะไร
มีไฟนะคะตอนกลางคืนเนาะ ทุกคนแป๊บๆก็มืดแล้วนะ ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหมูกระทะมาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะทานหมูกระทะกันตอนเย็นนี้นะคะ ที่เห็นว่ามันยังไม่ได้มืดมากเนี่ยนะคะ เพราะว่า ไฟค่ะทุกคน อ่ะมีไฟมีไฟเยอะมาก ไฟตามบ้าน คือเยอะมากนะ ก็เลยดูเหมือนว่า ยังไม่มืดแต่จริงๆมืดแล้วนะคะนี่ ตอนนี้หมูกระทะมาแล้ว เดี๋ยวเราไปทานบนนู้นนะคะทุกคน ไปกันเลย นี่ไงหมูคือสะใจมากๆนะคะ
มันใส่ชูรสเยอะ มันใส่ชูรสเยอะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ มาม่าเนี่ยค้าง ดูวันเดือนปีหมดอายุ
กินเลยที่นี่
เวทไม่พอใจ
แต่ว่า ไม่ว่าเอาความร้อนเข้ามา ใช่ ท้องเสียไม่ไม่ไม่ กินรู้เรื่อง
เกือบตก
อย่างนั้นแหละมั้ง
ซื้อมันซื้อเป็นตลอนมาแล้วมันก็มาเทเอา
อืม เหมือนกันนะชูรส
ยี่ห้อเดียวกัน
ชูรสล้วนๆ ผักเนื้อผัก ล้วนๆเลย
โอเคเราทานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนราตรีสวัสดิ์นะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะตอนนี้เราขอไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ